สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิชาแนลนะ เอฟ ซี ล่าสุดเราก็ขนข้าวขนของนะฮะ เตรียมเอาขึ้นรถนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ก่อสร้างนะฮะขึ้นรถด้วยนะท่านผู้ชม ฮะ สิ่งสำคัญเลยนะ เอฟ ซี
คู่คู่เราไปนู่นห้าคู่ห้าห้าใบเนาะ
เออเราไม่ต้องเอาไปหรอกคู่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าเอาไปแล้ว
ไม่ต้องไป ไปแล้ว
ส่วนนั่งร้านเราก็เอาไปแล้วอันนี้เอาไว้นี้เนาะ เพราะว่านั่งร้านเราเอาไปสามแล้วนะ น่าจะพออยู่ ส่วนอุปกรณ์ก่อสร้างเราเอาโม่ก่อนเนาะ
เอาเอาโม่เอาโม่เอาโม่ขึ้นนี่ก่อน
เอาโม่ใส่นี่เนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี พาดูใกล้ๆนะเวลาเอาโม่ขึ้นนะ เรา ไม่สามารถยกได้นะ เอฟ ซี เราจำเป็นต้องใส่ล้อนี้นะ เดี๋ยวผมจะโชว์ เอฟ ซี สักหน่อย นะครับ ยกโม่เลยเรา เอฟ ซี เราก็จะยกโม่ขึ้นรถนะ โอ้อันนี้เราต้องใส่เจลบีเนาะสักหน่อยเนาะ อืมเดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวเลย เออเดี๋ยว
เว้ยหมานี่ก็ได้เนาะ เราก็
ไปไม่หมดเนาะ
ไม้กำลัง
ได้อยู่ดอก
นี่ให้ตก
เอาไปเอาไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวพ่อไม่เอาใหม่ก็ได้
อืม
หนักเลย
ตัวนั้นนี่สามีได้ไปไว้คุณได้บ่
ฮะ
ตัด
เออได้เอามาเอาอีกรอบหนึ่ง
ไปมาเอาอีกรอบนึง
บันไดเอาไปไหม
บันไดตัวนี้เหรอ
มีนั่งร้านอยู่เนาะ
เอานั่งร้านแล้วก็พอบันไดมันเดี๋ยวมันเยอะมันมันสองอย่างนะ
เออ ใช่
เราเอานั่งร้านเอาก็จบเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเข็นรถนะสิ
เดี๋ยวก็มาเอาอีกเนาะ เอฟ ซี
ตาอันนี้ของใครเหรอ
ของเรานี่แหละไป โชคดีเรานั่งร้านไปก่อนแล้วเนาะ
ได้
ไม่งั้นไปไม่ได้นะเนี่ย
ก็ไม่เยอะอะไรมากมายเนาะ ก็ ร้านอะไรเอาไป เดี๋ยวเรา มารอบหน้าค่อยเอาอีก เอฟ ซี เอา เอาโม่ขึ้นก่อน
เฮ้ย
ขึ้นก่อน
ดูลุงขึ้นได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยระวังโทรศัพท์เขา โอ้โหสี่หมื่นแล้วนะตาไม่มีตังค์นะ มันไปได้ละทางนี้นะ
มันสุดแค่เท่านี้แหละอ่ะโอะไร
บัดนี้ได้หามบ่บัดนี้
ไม่เรามีล้อเดี๋ยวตูดล้อมันไป
จับดีๆได้ดีๆได้ มันบ่ได้ผู้หนึงต้องเหยียบล้อไว้
ได้เยอะ นี่นี่ยกข้างนี้นะ
อันนี้มัน
เออ
เอาเขาพิษท่าบอกเมื่อกี้นะ
อันนี้มัน
มันหนีบ
อู้เจ้าเจ้าโหแรงไม่มีใครสู้พี่นายเลยเอามายกกันไหมเดี๋ยวยกกันแหละ
จับล้อไว้อีโพนะ
ไป
หยุดพอกำลัง
จะเอาของเจ้าไปเลย
ว่ากลิ่นเหมือนมะพร้าวน้ำหอม
เฮ้ยมันต้องสองคนตามันจะดันไปคนเดียวยังไงล่ะ
ทำไมมันตั้งมาไหนมันต้องผมขอตั้งตรงๆนี่มันล่ะ
ระวังท่อประปาเขาแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาย
ยกก่อน
อืมเซียนอยู่แล้วเซียนอยู่แล้ว เกินนะนะนายอย่าเกิน
ดันทุลัง
เกินอย่าเกิน
มันสิเอวเคสมันสิ้
โอ ยเนาะ
อันนี้หมุนให้ตรงก่อนผมว่ามันมันหนักเนาะมันบ่ตรง
ความเบาบ่ฟังเลยอิหยังก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดถ้วยถ้วย
ก่อนเนาะ
เหนื่อยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เหนื่อย
เอาคุณโทรมา
มา
มา สองคนได้
คนเดียวก็ได้นี่
มา เอา
เอายกเลยไหม ยก เอาเราวันนั้นเราเอาไปแนวไหน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ